ทุกคนและในคลิปนี้นะคะเนยก็จะพาทุกคนมาดูนี่เลย ต้นฝรั่งของเรานะคะ ตอนแรกนะทุกคนค่ะตรงนี้มันมีสามต้น แต่ว่าแฟนนะตัดไปแล้วสองต้นเหลือไว้ต้นเดียวนะคะ เสียดายมากเพราะว่าสามต้นเนี่ยดกทุกต้นเลยทุกคน แล้วแฟนเนยนะ เป็นคนที่ปลูกอะไรก็ดกไปหมดปลูกฝรั่งนี่คือดกแบบดกมาก ที่ทุกคนเห็นนะคะ จะบอกว่านี่ยังห่อไม่หมดนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วยังมีต้นข้างล่างอีกต้นหนึ่งทุกคนดกถึงขนาดที่ว่าเก็บผลผลิตเสร็จรีบตัดกิ่งเลยนะคะ รีบตัดแต่งกิ่งเลย ไม่งั้นนะคะ กลัวเขาจะตายค่ะ ทุกคนจ๋าเพราะว่าถ้ามันดกมากๆนะคะ ต้นเขาก็มีโอกาสที่จะตายได้ ส่วนต้นนี้นะคะ มันก็จะเป็นกิ่งยื่นออกมา มันยังไม่เป็นกิ่งใหญ่นะคะ ก็ไม่เป็นไร เนี่ยทุกคนเชื่อไหมดกมาก ดกแบบดกจริงๆ ขนาดห่อไปแล้วตั้งเยอะนะคะ นี่ยังห่อไม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยววันหยุดหน้าลูกเขาใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเนยก็จะห่ออีก โอ้โห เห็นแล้วแบบ ดกมาก แล้วทุกต้นที่ปลูกนะคะ หวานกรอบอร่อยมาก ไม่มีรสจืดเหมือนเวลาเราซื้อกินที่ตลาดเลย นี่ค่ะ มองไปรอบๆเลย โอ้ยรกมากช่วงนี้หน้าฝนนะคะ มองไปมีแต่ต้นหญ้าจ้าในสวน